ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Believe in Mind เรื่องของใจใครว่าไม่สำคัญ เป็นกันไหมคะ ชอบคิดวนอยู่ซ้ำๆ บางทีเราอยู่ตรงนี้ แต่ใจเรากลับวนคิดซ้ำอยู่แต่เรื่องเดิมๆ คิดซ้ำ คิดย้อน คิดกังวลล่วงหน้า ทั้งที่รู้ว่าคิดไปก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลย หลายคนกำลังพยายามบอกตัวเองว่า หยุดคิดสิ แต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งหยุดไม่ได้ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันว่าเรื่อง overthinking คืออะไร แล้วทำไมเราถึงหยุดคิดมันไม่ได้ overthinking มักมาพร้อมคำถามมากมายที่ไม่มีคำตอบ เช่น เขาจะคิดยังไงกับเรากันนะ เราตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า หรือว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง จะพังไหม ในมุมมองของจิตวิทยาและประสาทวิทยา overthinking คือภาวะที่สมองส่วนหน้าทำงานมากเกินไป สมองส่วนนี้มีหน้าที่สำคัญก็คือ การคิด วิเคราะห์ วางแผน และการคาดการณ์อนาคต แต่เมื่อเรามีความเครียด หรือเผชิญกับความไม่แน่นอน สมองจะพยายามคิดซ้ำ เพื่อหาทางป้องกันความผิดพลาด อีกส่วนก็คือ ในขณะเดียวกัน สมองอีกส่วนที่เรียกว่า เอมิกดาลา ซึ่งทำหน้าที่ตรวจจับอันตรายทางอารมณ์ จะส่งสัญญาณเตือนว่า สถานการณ์นี้ไม่ปลอดภัย และเมื่ออารมณ์นี้ถูกกระตุ้นบ่อยๆ สมองจะเข้าสู่โหมดระแวง ทำให้คิดวน คิดซ้ำ ทั้งกับเรื่องในอดีต และเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมสมองถึงไม่ยอมหยุดคิด เพราะในมุมสมอง การคิดคือวิธีเอาชีวิตรอด แต่ถ้าเมื่อไหร่ เรานอนน้อย มีความเครียดสะสม หรือกดดันตัวเองสูง ระบบประสาทก็จะเสียสมดุล ทำให้ความคิดวนเกิดขึ้นง่ายขึ้น และยิ่งหยุดคิดได้ยากขึ้น การรับมือกับ overthinking ไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์กับความคิด อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องแยกให้ออกว่าตอนนี้เรากำลังคิดเพื่อแก้ปัญหา หรือเราแค่กังวล 2. ถามตัวเองว่าเรื่องนี้ควบคุมได้ตอนนี้เลยไหม ถ้าไม่ได้เราก็อนุญาตให้ตัวเองวางมันไว้ก่อน 3. กลับมาที่ร่างกาย เช่นการค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ หรือสังเกตสิ่งรอบตัวเพื่อดึงใจกลับมาที่ปัจจุบัน บางที overthinking หรือการคิดมากไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าสมองกำลังพยายามดูแลและปกป้องเรา ความคิดที่วนซ้ำๆไม่จำเป็นต้องถูกจำกัด แต่ต้องถูกรับรู้และวางลงอย่างอ่อนโยน เราไม่จำเป็นต้องคิดทุกอย่างให้ชัดเจน หรือแก้ทุกปัญหาให้จบได้ในทันที ขอให้วันนี้คุณใจดีกับตัวเองมากขึ้นอีกนิด หายใจให้ลึก ใช้ชีวิตให้สมดุล แล้วเราจะค่อยๆไปต่อได้ในจังหวะของเราเอง ขอบคุณค่ะ